ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาสอนการปรับสีภาพ ปรับสีภาพเฉพาะจุดนะคะ เริ่มแรกเราก็นำภาพเข้ามาก่อนนะคะ โดยไปที่ไฟล์แล้วก็ Open เลือกภาพที่เราจะปรับเข้ามานะคะ ถ้าภาพมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เราไป ไปที่ Image นะคะ แล้วก็เลือกเป็น เก้าสิบ ตรงนี้ มันก็จะกลับด้านนะคะ การปรับภาพนะคะ โดยใช้ Ctrl บวกตัว M คือ Curve ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือปรับความเข้ม ตรงนี้ปรับความสว่าง หลังจากเลือกเสร็จแล้วก็คลิกโอเค ทีนี้เรามาปรับภาพเฉพาะจุดกันนะคะ ให้เรามาเลือกที่เครื่องมือ Magnetic Lasso ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเฉพาะจุดที่เราต้องการปรับนะคะ ถ้าเราทำเกินก็มาตรง History ตรงนี้ค่ะ สามารถกลับมาได้ หรือเราจะใช้เครื่องมือช่วยเพิ่มเติมนะคะ Magic ตรงนี้ค่ะ สามารถนำมาช่วยเพิ่มเติมได้นะคะ โดยเรากดชิปค้างไว้นะคะ นะคะ แบบนี้ หลังจากเราได้ส่วนที่เราต้องการปรับแล้ว เราก็ใช้ Ctrl บวกตัว M เหมือนเดิม เพื่อปรับความสว่างความเข้มนะคะ ถ้าเราอยากปรับสีเพิ่มเติมก็ให้ใช้ Ctrl บวกตัว B นะคะ แบบนี้ ทีนี้เราก็เลือกปรับได้เลยค่ะ เลือกปรับตามต้องการได้เลยค่ะ พอเลือกเสร็จแล้วก็คลิกที่โอเค เส้นปะพวกนี้นะคะ เวลาอยากให้เส้นปะพวกนี้หายไปแล้วก็ใช้ Ctrl บวกตัว D เส้นปะพวกนี้ก็จะหายไปค่ะ ถ้าเราอยากปรับความเข้มเสื้อสีขาวตรงนี้นะคะ เราก็แค่มาร์คของส่วนที่เราต้องการปรับในลักษณะแบบนี้นะคะ ดับเบิลคลิก ถ้ามันเกินนะคะ แล้วก็มา History ตรงนี้ แล้วก็ใช้ Ctrl บวกตัว M เหมือนเดิมนะคะ เพื่อปรับความเข้มนี้ เสร็จแล้วกดโอเค แล้วก็ใช้ Ctrl บวกตัว B เพื่อให้เส้นปะพวกนี้หายไปนะคะ การปรับภาพก็เสร็จแล้ว เหลือแค่นำไปใช้งาน เราก็แค่ไปที่ไฟล์ Save As แล้วก็เลือกที่เก็บ เซฟเป็นนามสกุล JPEG นะคะ โอเค แล้วก็โอเค ทีนี้เราไปดูผลงานที่เดสก์ท็อปนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ผลงานที่ได้แบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากดูความแตกต่างนะคะ หลังจากที่เราได้ปรับภาพกับไม่ได้ปรับภาพนะคะ ลองมาตรง History ตรงนี้นะคะ สามารถมาดูได้ ตั้งแต่ตั้งแต่นี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้คือเราปรับช่วงแรกๆ นี่คือเราปรับช่วงหลังๆ สังเกตดูนะคะ เห็นไหมคะเสื้อตัวนี้จะมีความเข้มขึ้น อ่าแบบนี้นะคะ ใครสนใจก็ลองไปหัดเล่นไปหัดสร้างภาพดูได้ ไปหัดแต่งดูได้นะคะ